มีหยังต่ออยู่บ่ ต่อต่อตั้งแต่แนวดีๆเด้อต่อต่อต่อไป
นี่คือ งานคารวะ
ผู้ใดอยากต่ออยากก็ต่อมา
ครูบาอาจารย์ อยู่วัดป่าท่าเยี่ยมครับมื้อนี้ก็ได้ มารวมโตกัน
เอายินดีพอใจอิ่มอกอิ่มใจ
มาจากบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮาครับ
เห็นพี่น้อง ทางบ้านสังแป้น ย่ำไปกับคุณนากันเมื่อแต่ว่าเป็นผู้ใดนาแปลกเลย มีความตั้งใจ
ผู้บ่ได้มาก็สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง
มาเยี่ยมมายามพระอาจารย์ พระอาจารย์จอสื่อเป็นสื่อกับม้วนมวนเนาะ จรกาคนละวันอ่ะ รู้จักอยู่บ่รู้จักพระอาจารย์จรกาอยู่บ่ ก็ต้องรู้จักแล้วเนาะจัง เดินทางไกลปานนี้จังมาเยี่ยมมายามมาหอดมาถึงปานนี้ ผู้ใดถูกบังคับมาอยู่บ่
<laughs>
เออ มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความตั้งใจ
ตั้งใจไปเข้าพรรษา
ฝนตกก็ว่าเป็นอุปสรรคเป็นบ่
บ่ครับ
พวกขี่กระจอกฝนตกห้ามถอยจากจากก็มานำ เอออันนี้แล้วก็ของดีของมีคุณภาพ ทนต่อแดดต่อฝน ฝนตกกับประหยัดฝนตกกับมาคือเก่า อันชั่วโมงนั้นความก๊อปปี้เราไปนะฝนตกถอยจากเลย ว่าสู่แดดสู่ฝน เออ ขออนุโมทนาในความตั้งใจ ตั้งใจมาก มันก็หอดอย่างนี้เนี่ย ตั้งใจมากมีรถขี่มากก็หอดเลย พอใจได้ดีเป็นส่วนหนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ญาติพี่น้องมาร่วมเป็นกลุ่มเป็นก้อน พระอาจารย์เป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่บอก หรือโรงทานเป็นปัจจัย เออ เออ ว่ามาเยี่ยมมายามพระอาจารย์จอเออ ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้มีโอกาสทำบุญความนี้พระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสทำบุญกับญาติพี่น้องก็ ได้มีโอกาสได้ ให้ทานก็ยังจะได้ให้ธรรมะเป็นทานพร้อมอยู่ได้นี่ เอาอยู่บ่ธรรมะเป็นทานนั่นนะ
เอาครับผม
เออพอเอาก็ว่ามาเด้อย่าจมน้ำกลเด้ เป็นคนมักให้ ผู้ใดสิเอาบ่เอาก็ก็แล้วแต่เธอเด้อ เออยัดใส่มือให้โลด ว่าได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ มาร่วมมารวมกันมาทำกิจกรรม ดีๆร่วมกัน แสดงมิตรไมตรีต่อกันเนาะ ทาง สามหมอ ดีใจ กระตือรือร้นว่าซั่น พระอาจารย์ก็ ย่านบ่คักก็ไปซื้อผ้ากันเปื้อนมาให้ ย่านไทบ้านแป้นเว้าให้ว่าสกปรกเนี่ย เออ เออบริการปานนั้นเด้เนี่ย สกปรกก็บ่ให้สกปรก อีหยังให้มันสะอาดสะอาด ให้มัน ดูดีให้มันอุ่นใจ อันเคยไปซื้อของเลย แม่ค้าขายผ้ากันเปื้อนเพิ่นเนี่ยบ่ซักมาเป็นปีเพิ่นเนาะมันก็บ่อยากเด้เนาะ โอ้ยซั่นดอก เออ จังว่าเอาเอาของใหม่ของใหม่ มาดูแลมาบริการ บริการทั้งกำลังกายบริการทั้งกำลัง โภคทรัพย์ ก็เพื่อ ให้แต่เฮาเนี่ยนะญาติพี่น้อง ทางบ้านสังแป้น พระอาจารย์ก็เกิดอยู่พุ่นเนาะใหญ่อยู่พุ่นเนาะ ไทบ้านอันนี้สิ เห็นขี้พื้นพระอาจารย์เบิดเลยล่ะ เห็นขี้พื้นอยู่กับบ่รังเกียจมันว่าก็ยังติดดัน มาหาอยู่ เห็นขี้พื้นก็ เห็นทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน จังซี่ล่ะมันจังบ่มีหยังมีความลับต่อกัน เออเปิดเผยบ่มีความลับต่อกัน เห็นมันทั้งไสทั้งพุ่งนี่แหละ มันจังบ่ กังวลใจ เอาความจริงเนี่ยนะว่ากันไปเบิด ผู้ที่เอามาร่วมกิจกรรมจังซี่ก็มาทุกปี มาทุกปี ผู้เคยมาก็มาอีก ผู้บ่เคยมาก็บ่มา ผู้ยังบ่เคยมาก็มาก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามีอยู่บ่ผู้มาใหม่ๆปีนี้มีแกะกล่องอยู่บ่ นะ บ่มีแกะกล่องบ่มีแต่ของมีแต่ของเก่าบ่ ของเก่าก็ต้องเป็นของดีเนี่ยมันจะมีขลัง คันของเก่าของบ่ดีมันเป็นของห่างเด้ เออ เอาเป็นที่แน่ใจ ที่แน่ใจให้เฮาเป็นชาวไทยเป็นคนอีสาน มีความเคารพ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิผู้ใดบอกว่าใดเนี่ยนี่นะ บอกได้เหมือนกันเนาะ มีอยู่บ่ญาติฝึกฝึกมานำอยู่บ่เออ เออบ่มีคนฝึกแน่ เราถือพระพุทธพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งเนี่ย พึ่งพึ่ง สรณคมเป็นที่พึ่งเนี่ย พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เฮาผู้ ปัญญายังบ่หลายฝากปัญญาไว้นำพระพุทธองค์ ให้ความมั่นใจเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรม ฝากปัญญาไว้นำเพิ่น เรียนรู้ศึกษาค้นคว้า ค้นหาความจริงทำสิ่งที่ถูกต้อง เว้าดูดูเว้าแล้วเว้าอีก ยันไม่สมบูรณ์ลืม <laughs> เอามาค้นหาความจริงทำสิ่งที่ถูกต้องอันนี้เป็นหลักคำสอนของพระศาสดาของเรา ให้เราได้รู้จักความจริง สิ่งที่พระพุทธองค์เพิ่นทรงมี เมตตามหากรุณา เพิ่นมอบมรดกธรรมไว้ให้ เราได้ศึกษานำมาพัฒนาตน พุทธองค์เพิ่นสอนอีหยัง กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นตาญาณอยู่วะ <laughs> สิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผล ก็อันเดียวกัน ปลูกมะแกงปลูกมะแตงก็ได้มะแตง ปลูกมะอือก็ได้มะอือ เป็นหลักธรรมดาอยู่ในโลกของเฮา ผัวเป็น ลาวเมียเป็นลาว ลูกออกมาก็ก็เป็นลาว ผัวเป็นลาวเมียเป็นลาวลูกออกมาเป็นฝรั่งเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> มันแสดงว่ามันมันบ่แม่นแต่มันบ่เออ มันก็ต้องไปตามเหตุตามผลของมันนะ อยากได้บักม่วง อยากได้บักม่วงไปปลูกหมักแตง ได้อยู่บ่ ปลูกหมักแตงก็ได้หมักแตงเอาเนี่ย ได้หมักแตงแล้วเขาจะเอาหมักแตงไปขายไปซื้อบักม่วง ขยายออกไปจังซี่ได้จังซี่ได้ คันสิปลูกหมักแตงสิอยากได้บักม่วงเลยมันก็บ่ได้มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของมัน พุทธองค์มันสอนความจริง ผู้ใด มีประสบการณ์ ประสบการณ์ชีวิตที่ เขามีผ่านมาพิจารณาเบิ่งกันได้ สิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นแต่เหตุอีหลี ยังก่อน เพิ่นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม เจตหังวิวดามิ โอ้ยภาษาบาลีก็จำบ่ได้ลึกลงแล้ว ลงกับบ่ฟังอะเนาะ บอกภาษาไทย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม เพิ่นสอนเนี่ย สิ่งใดที่ประกอบด้วยเจตนาเป็นกรรม ที่เป็นกรรมดีหรือที่เป็นกรรมชั่ว มีผลนำกันเนอะ เจตนาเฮ็ดชั่วก็เป็นบาป เจตนาเฮ็ดดีก็เป็นบุญ สิ่งใดที่ประกอบด้วยเจตนา สิ่งนั้นแหละ เป็นบุญ เป็นผลของกรรม อันผู้ใดบ่เชื่อนี่ เมื่อนี่แวะตลาดเด้อ ลงไปซื้อของตลาด เห็นหัวหล่นๆ ย่างไปซ้ำมากอกโอ้เลย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเลยเนี่ย เหยียบไม้ข้านข้าเจ้า มัดข้าเจ้าสวนเลยนะ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เฮา พิจารณาได้พิจารณาออก บ่แม่นสิบแปดมงกุฎนี่บอกความจริง พิจารณาได้ด้วยตนเอง เฮาสามารถพินิจพิจารณาได้ด้วยตัวของเราเอง พิจารณาหาเหตุและผล เฮาก็สิรู้ความจริง บ่แม่นของลึกลับอีหยัง ของง่ายๆจังซี่ เพิ่นว่ากรรม ตกคนสัตว์โลกตกอยู่ใต้อำนาจของกรรม พูน ตั้งแต่พรหมโลกลงมาจนถึงสัตว์นรก อยู่ภายใต้อำนาจของกรรม กรรมเป็นเจ้าพ่อ กรรมเป็นผู้บงการ กรรมเป็นผู้ชี้ชะตา ให้คนทั้งหลาย บ่แม่นแนวอื่นมาชี้ให้ บ่แม่นพระพุทธเจ้า บ่แม่นเทพเจ้า บ่แม่นเทวดา สิ่งที่จะชี้ชะตาชีวิต ลิขิตชีวิตของคนทั้งหลาย ก็คือกรรมนี่ โอ้ มันคือจังเป็นใหญ่เป็นโตทางกรรมเนี่ย มันเป็นจังไหน เคยคิดหามันอยู่บ่ เคยค้นคว้ามันอยู่บ่กรรมนี่นะ พุทธองค์เพิ่นว่าจังซี่เนี่ย เฮาก็สิจำนนต่อมัน มันใหญ่มาแต่ไสวะกรรมเนี่ย สืบสาวเล่าเรื่องให้มันชัดเจน เพราะว่ากรรมมันสิ ชี้ชะตาชีวิตของเฮา เฮาสิเป็นไปตามกรรม ก็ต้องรู้ตัวปัญหามันก็คือกรรมเนี่ยนะ กรรมมันเป็นยังไง ฝนตกลงมา น้ำมันไหล ไปในที่ต่ำที่ลุ่ม เป็นเรื่องธรรมชาติของมัน ฮู้จักอยู่บ่ น้ำมันบ่ไหลขึ้นโน่นเนี่ยมันสิไหลลงต่ำ ฮู้จักหรือยังว่าน้ำมันสิไปทางไหน ถ้ามันเฮาเฮารู้จัก อย่าปล่อยให้น้ำท่วมเฮียนเจ้าของเด้ ฮู้จักเฮาก็ขุดคลองมันไปทางต่ำก็ขุดมันไปทางพี่อยากให้ไปทางพี่ก็ขุดโค้งไปทางพี่ มันตกลงมามันก็สิไหลไปตาม เฮากำหนดมัน เฮาสามารถกำหนดมันได้ ด้วยวิธีการของเฮา มนุษย์บ่แม่นคนปึกเด้ ฉลาดเด้ สามารถ กำหนดธรรมชาติให้หันซ้ายให้หันขวาไปได้ ด้วยความสามารถของ ของเฮาเนี่ย พอมันตกมามันก็ไปตามที่เฮาต้องการดีๆเด้ นอนเฉยอยู่พุ่นน่ะบ่ได้ยากกับมันแหละเฮาขุดคลองเรียบร้อยแล้ว สำบาย มาที่นี่ ธรรมชาติที่เอิ้นว่ากรรมเนี่ย มันว่ามันมีอำนาจใหญ่โตมันมีอำนาจสั่งการให้เฮา กรรมตรงนี้มาแต่ไส กว่ามือเจตนาหังภิกขเวกัมมังวิดามปดามิเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรมทำพูดคิด มาเป็นกรรม ทำพูดคิดมาเป็นกรรม ทำพูดคิดมาแต่ไส พี่หัวโปมันนั่งอยู่นี่ <laughs> ตัวบงการมันนั่งอยู่นี่เลย ทำพูดคิด เป็นกรรม กรรมเป็นลูกน้องของทำพูดคิด ลูกลูกลูกทำพูดคิด ให้เป็นเจ้านายมัน ก็นี่แหละหัวโปมันนี่แหละ กายกับใจของเฮานี่แหละ เป็นผู้ กำหนดชะตาชีวิตของเฮาเองกำหนดกรรมกรรมกำหนดเฮาเฮากำหนดกรรม เฮากำหนดชีวิตของเฮาสิเป็นไปเป็นมา หัวโปมันก็คือตัวของเฮาเอง เป็นนายเป็นนายเป็นนาย ของกรรม สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มันอยู่กับตรงนี้แหละความศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตรงนี้ เห็นได้ยังว่า อันนั่งอยู่นี่เนี่ย มันมีคุณมีค่าปานไหน มันศักดิ์สิทธิ์ปานไหนนั่งจอบถอดตะเกียบอยู่นี่อย่าเป็นน้อยเนื้อต่ำใจนี้ สิริคิดให้มันไปเป็นเทวดาก็ได้สิริคิดให้มันไปเป็นพรหมเป็นหยังก็ได้หรือสิเฮ็ดให้มันเป็นพระอรหันต์ก็ได้ก็นั่งจำพอใจแค่อยู่นี่แหละ ของดีๆมันอยู่ตรงนี้แหละของวิเศษมันก็อยู่ตรงนี้แหละ อย่าสิมองข้ามไปมองข้ามมาอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ กรรมที่ว่ามีอำนาจใหญ่โตมโหฬารมันก็แผ่ตรงนี้ตรงนี้เป็นลูกพี่มัน แต่ว่าเฮานั่น บ่ไปจัดการนั่งเฉยอยู่ บ่จัดการบริหาร มัน สิ่งที่คนต้องการ มันผู้ใดอยากตกในโลกเนี่ยบ่มีเด้เนาะ การผู้ใดว่าอยากตกนรกก็อย่าปาก <laughs> ใครก็อยากไปสวรรค์อยากได้ความสุขความเจริญ ผู้ใดอยากขี้ลายก็ยังจระกาเนี่ยบ่มีเด้ คนก็อยากรูปหล่ออยากสวยอยากงาม ร่ำรวยสวยหล่อพัฒนาอยู่ยิ่งขึ้นไป เป็นเทวดาเป็นเป็นพรหมเป็นอริยะบุคคลแน่นดีไหลมาเทมา พระศาสดาเพิ่นบอกเหตุไว้ให้นี่ ทานศีลภาวนา อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นำไปพูด ไป ในสิ่งดีๆให้ไปทางนั้น เหตุเหตุเหตุปัจจัย ตรงนี้ของง่ายๆกล้วยๆหมูๆอย่างนี้นะ บ่ได้ยาก อย่าไปแล่นน้ำแนวอื่น อยู่กับของง่ายๆอย่างนี้แหละ บริหารจัดการมัน แนวที่สิบริหารจัดการเพิ่นก็บอกไว้ให้แล้วเฮามีครูมีอันนี้บอกแล้วก็ บริหารจัดการ ทำผู้จิตของเฮาให้มันอยู่กับ สิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขความเจริญ อาจารย์มั่นใจว่าทุกๆคนหวังความสุขความเจริญ หวังความสุขความเจริญเฮาก็มาดัดแปลงแก้ไข เป็นนักบริหารบริหารตัวเอง บริหารกายบริหารใจตัวเอง ให้มันมีคุณภาพทุกทุกคนก็อยากได้ของที่มีคุณภาพ ของมีคุณภาพจังซี่ก็เฮาก็เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นได้ แนวใดล่ะที่ มันเป็นมันมีอยู่นี่ พระอาจารย์เห็นกัน ความสามารถของคนนี่นะเฮ็ดให้มันเกิดมันมีมันเป็น แม้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาจากใจ กับไปจากคนนี่แหละคนพัฒนา เจ้าชายสิทธัตถะพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นพระ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกก็เป็นเกิดมาจากคนเนี่ย สิ่งที่มันมีอยู่ทั่วไปที่มันสิเป็นยุโรปมนุษย์หรืออยู่ไสก็ตาม ก็เป็นฝีมือของ เฮาเนี่ยแหละที่ไปเป็นสัตว์นรกที่ไปเป็นเทวดา ก็เกิดขึ้นจากฝีมือของเฮาเนี่ยแหละ คำพูดคิดของเฮาเนี่ยแหละ เมื่อต้องการสิ่งที่ดีสิ่งที่ เป็นความสุขความเจริญของของเฮา เฮากับนี่แหละ นำพระรัตนตรัยนี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเนี่ย เฮาสิได้ที่พึ่งพึ่งพระรัตนตรัยก็คือฟัง ฟังคำสอนของพระศาสดาของเฮา ฟังแล้วก็นำไปพินิจพิจารณานำไปเฮ็ดนำไปทำ นำไปบริหารจัดการชีวิตของเฮาให้มันมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าให้มันตกต่ำทุกทุกคนมีความโชคดีมีบุญมีความโชคดีเกิดมาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีมันสมองมีแขนขาบริบูรณ์ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี ทุกทุกคนให้รักษาความโชคดีอันนี้ไว้เด้อ รักษาความโชคดีนี้ไว้มรดกเก่าเอามาพัฒนาให้มันมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยนำหลักธรรม คำสอนของพระศาสดาของเฮาเป็นข้อวัดเป็นหลักในการใช้ชีวิต เราเฮาก็สิได้ผลได้ประโยชน์ จากการกระทำของเฮาอีก สิ่งดีๆสิไหลมาเทมามันสินำพาเฮาไปสู่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เอา คิดว่าสมควรแก่เวลา เว้าโดนบ่ได้คนหงุดหงิดสลาย <laughs> ขอความสุขความเจริญแก่ท่าน จงมีแก่ท่านทั้งหลายทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ทาง โลกท่านของเฮา แจกคือยังประแดก เอาประแดกแซ่บไปกินเด้อ ประแดกแซ่บ ลง ลงบันไดไป ลงทั้งปุ่นบ่ได้เด้เราลงทั้งนี้ เอาแบบเอาประแดกแซ่บไปกินบ้านกินเมืองเอาเดินทางปลอดภัย
ครับงานคารวะ พระอาจารย์จรกาก็ได้จบลงแล้วครับพี่น้อง ผมควรแก่เวลาก็สาธุนำกันเด้อพี่น้องได้บุญนำกันครับสวัสดีครับ